คิดคอนเทนต์รีวิวคาเฟ่ใครบ้างที่เป็นคอคาเฟ่เป็นคอกาแฟ เป็นคอที่แบบชอบไปตามสถานที่ท่องเที่ยวรีวิวร้านคาเฟ่ต่างๆค่ะ เช่นเดิมค่ะ ครูยุ้ยก็จะพาไปใช้ เอ ไอ ตัวนี้ในการคิดสคริปต์ค่ะ เวลาที่เราไปร้านคาเฟ่เราจะคิดสคริปต์ยังไง ให้เจ้าของร้านเขาเปิดใจแล้วให้เราค่ะ ยอมรีวิวร้านของเขาทำยังไงไปดูกันค่ะ สายคาเฟ่นี่เลยนะ มาหน้าแรกเหมือนเดิมค่ะ ไปที่ สาม จุดค่ะ แล้วก็มาที่ template ค่ะ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ มีสคริปต์รีวิวสายคาเฟ่สายร้านกาแฟจิ้มเข้าไปเลยค่ะนะคะรายละเอียดค่ะใส่ชื่อเมนูและชื่อร้านนะ เอาเมนูละกัน เอา Honey Toast นี่ นี่ Honey Toast ครูยุ้ยแบบชอบนะ ชอบมากๆเลยอันนี้นะ ประเภทของคอนเทนต์ค่ะ แนะนำเมนูใหม่อะไรไม่เอา เอา signature อะไรนะ เขียนด้วยสำเนียงภาษา ภาษา เอาอีสานบ้าง เออนะเอาฮาฮานะ เวลาเราไปรีวิวร้านคาเฟ่มันต้องมี acting นะ ต้องมีแบบให้ผู้ชมมีอารมณ์ร่วมกับเรานะ ไม่ใช่แบบรีวิวแบบแข็งๆทื่อๆนะพี่ๆอ่ะกดสร้างงานค่ะนะนี่นี่นี่รอประมวลผล รอประมวลผลตะดึง มาแล้ว ประโยคเปิดคลิปค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้ขอพาเพื่อนๆ มาพบกับเมนู signature ที่บ่ควรพลาดในร้านของเฮา นี่นะ honey toast หวานหอมกรอบนอกนุ่มในที่ทำให้ใจละลายเด้อค่ะเนี่ยใครที่เป็นสำเนียงอีสานนะคะ สำเนียงภาษาลาวก็อู้ไปได้เลยค่ะ ไม่ใช่สิว่าวลาวไปได้เลยค่ะ <laughs> แล้วก็รวมเนื้อเนื้อหานะคะ แล้วก็ call to action ค่ะ และที่สำคัญประโยคปิดคลิปนี้มีให้หมดเลยค่ะพี่ๆ สายรีวิว ร้านคาเฟ่ ร้านกาแฟ ร้านเค้กของอร่อยอร่อยนะคะ อย่าลืมมาใช้ เอ ไอ ตัวนี้ในการคิดคอนเทนต์ก่อนที่จะเดินทางไปที่ร้านนะคะ เตรียมคอนเทนต์ให้ดีไปรีวิวดีๆค่ะ เจ้าของร้านชอบแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆ ได้สคริปต์ที่เราจะไปทำรีวิวร้านคาเฟ่แล้วค่ะ ไปร้านไหนอย่าลืมคิดสคริปต์ไปก่อนนะคะ ปริ้นไปเลยค่ะ พอไปถึงร้านเขาก็อ่านตามสคริปต์ได้เลยค่ะ แล้วโพสต์เช็คอินให้เจ้าของร้านเห็น รับรองได้ค่ารีวิวแน่นอนค่ะพี่ๆ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูยุ้ยด้วยนะ